สวัสดีครับ อี พี นี้นะครับจะมาว่ากันด้วยเรื่องของกุญแจนะครับ นี่ หลังจากมีลูกค้าสอบถามเข้ามานะครับว่าเจอปัญหากุญแจกดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกดที่ Smart Keyless หรือว่ากดที่ตัวกุญแจเองเนี่ยบางทีก็ปลดล็อกได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ แล้วก็เจอสัญลักษณ์ไฟสีแดงๆขึ้นที่หน้าปัดแบบนี้นะครับ ก็สันนิษฐานก่อนเลยว่าถ่านกุญแจอ่อนนะครับ อย่างเช่นดอกนี้นะ นี่นะครับ เราลองกดดูนะ เนี่ยไฟที่อยู่ที่ตัวกุญแจเนี่ยเป็นสีเข้มนะครับ แต่ว่าบางทีกดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ตัวนี้นะ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนถ่านกุญแจด้วยตนเองกันนะครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ที่เราใช้กันนะครับ ก็อันนี้ซื้อมาเรียบร้อย นี่ เป็นถ่านเบอร์นี้นะครับ อันนี้เป็นของ Panasonic นะครับ ผมซื้อที่ Home Pro ประมาณ ห้าสิบสอง บาทนะครับ อ่า ก็จะเป็นไซส์นี้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็น แม็ก นะครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนถ่านกุญแจนะครับ อันนี้จะเป็นตัวกุญแจของ Mazda สอง นะครับ ตัว skyactiv นะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ในรุ่น สี่ ประตูนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยดึงสลักด้านหลังออกมาก่อนนะ นี่นะฮะ ปึ๊บนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาด้านหลังตรงนี้นะฮะ นี่เราก็เสียบ นี่มันจะมีขอบอยู่ใช่ไหมครับ เราก็ค่อยๆค่อยๆนะฮะ จิ้มแล้วก็งัดขึ้นมานะ นี่นะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่มันจะเริ่ม มันจะเริ่มอ้าขึ้นมานะ เราก็ทำสองฝั่งเลยเนี่ยพอมาเริ่มอ้าเราก็ไล่ไล่ไปเลยนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ เราก็ไปทำอีกฝั่งหนึ่งนะ ค่อยๆกดเข้าไปนะครับ นี่ แค่นี้เอง นี่ครับ ก็ออกมาแล้วนะครับ พอเราเข้ามาดูตัวกุญแจนะครับ นี่เขาจะมีซีลกันน้ำอยู่นะ ตรงนี้นะครับ กุญแจเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อกันน้ำได้ส่วนหนึ่ง เราก็ดึงอันนี้ออก จะเจอถ่านอยู่แบบนี้นะ แล้วก็มี มีซีลสีส้มๆอยู่ เราก็เปลี่ยนเลยครับ เราก็แกะ อันนี้สามารถทำได้ตนเองได้เลย อ่ะ นี่นะครับ ได้ละ ก้อนใหม่ ก็เปลี่ยนเลย เอาของใหม่ใส่เข้าไป เหมือนเดิม จำท่าเดิมไว้ นี่ ก็จะเป็นนี่นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ แล้วก็ใส่ฝานะครับ สีดำๆเหมือนเดิม นี่ อันนี้ใส่เรียบร้อยนะครับ เป็นท่านี้ ก็ประกอบกลับที่เดิม อันนี้เรากดลงไปได้เลยนะครับ มันไม่ได้มีแบบ วงจรอะไร เราก็กดอย่างเดียวให้มันเข้าล็อก เนี่ยครับ เสร็จละ แล้วก็ ใส่กลับปุ๊บ นี่ แล้วก็ไปลองใช้งานดูนะครับ นี่ฮะ ไฟมาแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่ากุญแจรีโมทถ่านอ่อน บางทีรถที่ใช้งานมา สองสาม ปีก็เริ่มจะมีอาการนี้แล้วนะครับ ถ้าใครอยากลองเปลี่ยนเองก็ลองไปทำตามนี้ดูนะครับ